Like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine. Dance through the midnight, give me the sight I shine in a light, light up. Locked in the movement flow, round the room, yeah, you got me shaking up. Like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine. Damn, baby, you fine, fine, fine. Rain on the windshield, drive through an old film lit on the credits roll. Uh, smile a little crooked way that you're looking. I gotta tell you something. Hey, like the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine.
Dance through the midnight, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ประกาศผลสอบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะแต่ละคนเนาะนะครับ ดูคะแนนไอดูผลสอบของตัวเองไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่สอบผ่านเนาะนะครับ แล้วก็น้องๆที่ยังต้องเดินทางต่อนะครับ ก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้เดินทางต่อเนาะนะครับนะขอให้ลุกขึ้นสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Damn world won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine, fine, fine.
จากที่หลายคนนะครับสอบถามในเรื่องของการยื่นขอดูไฟล์กระดาษคำตอบเนาะนะครับเข้ามาเยอะมากนะครับดังนั้นอาจารย์ก็เลยมาไลฟ์นะครับมาวิธีการยื่นขอบริการดูไฟล์คำตอบให้ดูเนาะนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับเนาะส่วนคนไหนคนไหนที่อยากจะยื่นขอดูไฟล์เนาะนะครับไฟล์กระดาษคำตอบนะครับ ก็ ติดตามที่ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ไปได้เลยเนาะนะครับ นะเราจะได้นะครับรู้วิธีการยื่นขอเนาะนะมีคนไหนยื่นขอหรือยังครับเนี่ยคอมเมนต์บอกอาจารย์หน่อยคนไหนที่ยื่นขอแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมาบอกวิธีเนาะนะครับว่าจะยื่นขอยังไงเนาะนะครับทำแบบไหนบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้มันตกหล่นแล้วก็เพื่อให้อ่าการยื่นขอของเราเนี่ยนะครับได้ดูนะครับได้อย่างรวดเร็วเนาะนะครับ แจ้งก่อนว่านะครับเราสามารถยื่นขอตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้เลยเนาะนะฮะวันนี้วันที่สิบห้านะครับถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมนะฮะในการยื่นขอ นะครับหกเจ็ดเนาะนะครับในการยื่นขอเรามีเวลาอยู่สามวันนะครับประมาณสามวัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนาะประมาณสามวันวันนี้ด้วยนะฮะรวมวันนี้ด้วยเนาะนะครับ แล้วก็นะครับพอยื่นไปแล้วเราจะดูไฟล์กระดาษคำตอบได้วันที่แปดนะครับพฤศจิกายนนะครับหกเจ็ดเนาะนะครับ ก็เกือบหนึ่งเดือนนะฮะประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนเนาะยี่สิบกว่าวันนะครับถึงจะดูได้นะครับวันที่แปดพฤศจิกายนเลยนะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับ คงอ่าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดูบอกวิธีการนะครับว่าเราจะ ดูไฟล์กระดาษคำตอบยังไงเนาะนะครับอ่ะ นะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะนะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องเข้าสู่เว็บไซต์นะครับที่เราสอบที่เราสมัครสอบนะครับ ทุกคนหลายคนเนี่ยสับสนนะฮะเว็บไซต์ที่เรา สอบเนาะนะครับสับสนเนื่องจากว่า <laughs> มันมีเว็บไซต์ในการสมัครสอบเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันคือครั้งที่หนึ่งก็อีกเว็บไซต์หนึ่งครั้งที่สองก็อีกเว็บไซต์หนึ่งดังนั้นครั้งที่สองเนี่ยเราดูดีๆครับเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เค เอส พี หกเจ็ด สอง ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม นะฮะเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะเข้าขอดูนะครับ เค เอส พี หกเจ็ด สอง ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม เนี่ยนะครับเข้าดูตรงนี้เข้าที่เว็บไซต์นี้เนาะนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้ถูกต้องไหมครับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับเข้าให้ถูกนะคืออาจารย์เจอ หลายคนเข้ามาถามแล้วก็บอกว่าอาจารย์ไม่เห็นหน้ามันเหมือนของอาจารย์เลย <laughs> คือเขาเข้าผิดนะครับมันจะมีหกเจ็ดเฉยๆกับ หกเจ็ดสอง นะครับต้องต้องใส่ หกเจ็ดสอง เนาะต้องบอกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เว็บไซต์มันก็จะแสดงนะครับหน้าจอมาแบบนี้นะครับหน้าจอมาแบบนี้นะครับเราดูที่แท็บฝั่งซ้ายมือครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่ายื่นคำร้องขอดูไฟล์กระดาษคำตอบใช่ไหม เห็นไหมยื่นคำร้องขอดูไฟล์กระดาษคำตอบตรงนี้เห็นไหมเราก็คลิกตรงนี้เนาะคลิกเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีแท็บอยู่ด้านซ้ายมือเนาะนะต้องต้องดูที่ฝั่งซ้ายนะครับส่วนคนไหนที่ใช้มือถือเนี่ยมันก็จะมีอ่าขีดสามขีดให้อยู่ข้างบนนะที่ใช้มือถือนะครับคนไหนใช้มือถือมันจะไม่เหมือนกันนะครับใช้มือถือก็จะมีขีดสามขีดอยู่ข้างบนแล้วก็กดขีดสามขีดได้นะครับ เนาะจากนั้นนะครับ มันจะอยู่มุมไหนก็แล้วแต่นะนะครับใช้มือถือกับใช้คอมมันไม่เหมือนกันนะฮะ ให้หาคำว่ายื่นคำร้องขอดูไฟล์กระดาษคำตอบตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็คลิกเลือกไป นะคลิกเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะพาเราขึ้นมาหน้านี้ครับ หน้านี้ฮะหน้าที่ให้เรากรอกนะครับเลขนะครับบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะครับแล้วก็ที่เราก็กรอกเข้าไปนะครับมันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนาะนะครับไม่ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปยื่นขอแทนเราได้ดังนั้นเราต้องกรอกของเรานะครับถ้าสมมติว่านะครับเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับข้อมูล ของเรามันถูกนะเลขถูกต้องมันจะมีมันจะขึ้นกรอบสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าวันเกิดถูกต้องมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันขึ้นมันของใครของมันนะมันไม่สามารถที่จะอันนี้ของกันได้เนาะนะครับนั่นก็รหัสรหัสประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมันขึ้นสีเขียวทั้งสองช่องเนาะนะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็กดนะฮะตรวจสอบหรือว่าเช็คตรงนี้ครับตรงสีเขียวเนี่ยนะครับมันจะอยู่หน้าเดียวกันนี่แหละ อยู่หน้าเดียวกันนี่ กดตรงนี้นะครับตรวจสอบเช็คตรงสีเขียวเนี่ย นะครับ เนาะ กดตรวจสอบไปนะฮะมันก็จะนำเราไปอีกหน้าหนึ่งฮะ หน้านี้ครับนี่ หน้านี้ และหน้านี้เนี่ยมันจะให้เราทำอะไรบ้างครับมันจะให้เรานะฮะอ่า อ่าลืมบอกนะลืมบอกนะครับลืมบอกนะครับอ่าคนไหนที่ไม่สามารถ เข้าสู่ระบบได้นะครับไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะนี่มีหลายคนเลยเนาะนะครับ อาจารย์หนูตรวจสอบข้อมูลในทุกอย่างถูกต้องแล้วแต่มันไม่สามารถ เข้าได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เนื่องจากวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้องนะครับ เราพยายามดูวันเดือนปีเกิดใส่ถูกต้องไหมนะครับเวลาใส่ให้ใส่แบบนี้นะถ้าสมมติว่าเราเกิดวันที่หนึ่ง มกราเนี่ยก็ใส่ศูนย์หนึ่งนะฮะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งขีดศูนย์หนึ่งแล้วก็นะครับใส่พศนะครับสองห้าสามศูนย์นะครับใส่พศนะครับปีเกิดเนี่ยใส่เป็นพศไม่ใช่คศ นะครับไม่ใช่คริสตศักราชนะครับคือพุทธศักราชพศนะเนาะดูดีๆนะครับ นะดูดีๆเนาะนะครับใส่พศนะครับ นี่นะครับ ทีนี้มันมันเกิดจากสาเหตุนี่แหละบางคนเนี่ยใส่เลขนี้ผิดนะครับมันก็เลยเข้าไม่ได้เนาะ นะครับถ้าสมมติเราตรวจสอบอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถเข้าได้เนาะนะครับสามารถเข้าได้นะครับ กดตรวจสอบได้เนาะนะครับมันสามารถกดตรวจสอบดูได้นะนะครับว่าวันเดือนปีเกิดเราถูกต้องไหมนะครับนั้นมันต้องตรงกับที่เรากรอกลงทะเบียนไว้ในตอนที่เราสมัครสอบด้วยนะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะถ้าสมมติว่ามันไม่มีอ่ามันถ้ามันไม่ผิดเนาะนะครับมันขึ้นกรอบสีเขียวแบบนี้นะครับกดตรวจสอบนะฮะมันก็จะพาเราไปสู่หน้านี้ครับ นี่ หน้านี้ครับ กรณีที่เรามีสิทธิ์เนาะนะครับเราเราสอบอยู่นะครับเราสอบมาแล้วในครั้งนี้นะครับคือคนที่สอบครั้งนี้เท่านั้นนะถึงจะสามารถยื่นได้เนาะนะครับ ระบบมันจะแสดงข้อความว่าท่านสามารถยื่นขอรับบริการดูไฟล์กระดาษคำตอบได้ นะครับนี่นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ดังนั้นคนไหนที่ไม่ได้ไปสอบนะครับมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับหรือคนไหนที่ไม่ได้สอบในรอบนี้มันก็จะไม่ขึ้นให้เนาะดังนั้นเฉพาะคนที่สอบรอบนี้เท่านั้นมันก็จะขึ้นให้นะครับพอขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับเราก็ กดนะครับตรงสีฟ้าเลยนะครับคำว่ายื่นคำร้องนะกดลงไปเลย นะตรงยื่นคำร้องตรงนี้เนาะนะครับกดยื่นคำร้องไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกดยื่นคำร้องไปนะครับระบบก็จะนำเราเข้ามาสู่หน้านี้ครับ นะหน้านี้นะจะให้เรานะครับกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับพร้อมแนบไฟล์ นี่ฮะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือไฟล์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและก็สำเนาบัตรประจำตัวนะครับของผู้มีสิทธิ์ ทดสอบหรือว่าคนบัตรประจำตัวสอบของเราอะนะครับ นะฮะดังนั้นไฟล์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และก็สำเนาบัตรนะฮะประจำตัวผู้ มีสิทธิ์สอบก็คือบัตรประจำตัวสอบของเรานั่นแหละนะครับตัวที่เราปริ้นออกจากระบบนั่นแหละนะครับให้แนบตรงนั้นนะครับทีนี้นะครับทั้งสองใบเนี่ยนะครับจะต้องลงนามด้วยนะรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ นะดังนั้นเราจะต้อง ปริ้นออกมานะครับเขียนนะรับรองสำเนาถูกต้องแล้วค่อยสแกนกลับไปก็ได้นะครับหรือว่าใครจะสำเนาถูกต้องแบบ ใช้ปากกาแบบ ใช้เขียนจาก iPad ก็ได้เนาะนะครับ แบบนั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าจะต้องรับรองสำเนาถูกต้องทั้งสองระบับทั้งสองฉบับนะนะครับนี่หลายคนส่งไปแล้วแบบมันไม่ดูดูไม่ได้เนี่ยนะครับดูไฟล์กระดาษคำตอบไม่ได้เพราะว่าหลักฐานเราไม่ถูกต้อง เราไม่เขียนรับรองสำเนาถูกต้องไปทั้งสองฉบับเนาะดังนั้นเนี่ยจะต้องเขียนไปทั้งสองฉบับนะครับ เนาะนะครับจากนั้นนะครับ ก็ ให้เราดูนะครับข้อมูลของเราให้มันถูกต้องตามจริงแล้วเนี่ยข้อมูลของเรานะครับ เราก็ดูเราก็ดูตั้งแต่เรา สมัครสอบแล้วเนาะนะครับมันก็ถูกต้องแล้วแหละแล้วก็ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ บันทึกข้อมูลครับนี่นะครับพอเราตรวจข้อมูลอะไรเสร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็บันทึกข้อมูล นะฮะ บันทึกข้อมูลตรงนี้ครับ มันจะมีตัวกรอบสีฟ้าอยู่นะครับบันทึกข้อมูลลงไปตรงนี้ เนาะนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับเพื่อส่งคำร้องนะอย่าลืมนะทุกคนจะต้องดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆว่าข้อมูลมันถูกไหมเนาะนะครับแล้วก็มันถูกตรงตามไฟล์นะครับที่เราจะแนบไหมนะครับชื่อนามสกุลเนี่ยขอให้มันถูกนะครับ จากนั้นนะครับระบบจะขึ้นแจ้งเตือนสองครั้ง นะฮะสองครั้งก็คือดังภาพนี้ครับ ครั้งแรกนะครับมันจะให้เรายืนยันข้อมูลอีกนะครับมันจะให้เราตรวจสอบข้อมูลซิถ้าสมมติว่ากดยืนยันแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ดังนั้นเนี่ยคนไหนที่แบบไม่มั่นใจนะครับว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราต้องไปกลับไปแก้นะครับไปไปดูอีกทีหนึ่งเนาะถ้ามั่นใจแล้วก็กดยืนยัน นะพอกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าต่างมันจะเด้งขึ้นมาอีกนะครับก็คือให้เรา รับทราบว่าเรายื่นคำร้องขอดูไฟล์กระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้ว เนาะ นะครับยื่นขอดูไฟล์กระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ เนาะนะครับนี่เห็นไหมครับเราก็กดนะครับรับทราบไปนะครับถ้าถึงขั้นตอนนี้นะฮะกดรับทราบเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะดังนั้นคนไหนที่จะ ส่งนะครับขอดูเนี่ยจะต้องดูดีๆนะครับว่าข้อมูลมันถูกต้องไหมนะครับ พอกดรับพอมันเสร็จเรียบร้อยเนาะนะครับระบบนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราดูเนาะนะครับว่าเราจะ ดูได้ยังไงบ้างเนี่ยนะครับมันจะขึ้นสถานะมาให้ดูเนาะเนี่ยนะครับ ในการยื่นขอบริการดูไฟล์กระดาษคำตอบเนี่ยมันจะขึ้นสถานะแบบนี้ครับรอตรวจสอบ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นรอตรวจสอบแบบนี้ฮะ เราก็รอก่อนนะครับรอตรวจสอบนะฮะรอตรวจสอบก่อนนะครับทีนี้ รอนะครับ วันที่แปด พฤศจิกายนหกเจ็ดเป็นต้นไปถึงจะสามารถดูคะแนนได้ ดูไอ้ดูกระดาษไฟล์กระดาษคำตอบของตัวเองได้ เนาะนะอาจารย์แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูนะว่าเรามีการทำผิดพลาดข้อไหนทำถูกต้องข้อไหนเราจะได้เอามาเป็นอ่าเป็นบทเรียนนะฮะเพื่อปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับนะฮะในการสอบครั้งหน้าครั้งต่อไปเนาะนะฮะ แล้วคนไหนที่ยื่นแล้วก็รอวันที่แปดนะครับรอวันที่แปดนะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไปถึงจะดูได้นะครับอาจารย์แนะนำทุกคนให้ให้ยื่นขอนะแม้แต่แม้กระทั่งคนที่สอบผ่านเหมือนกันก็อยากให้ยื่นขอดูด้วยนะครับเผื่อมันมีอะไรที่ ที่แบบเป็นประโยชน์ต่อเรานะยื่นขอมาดูเนาะว่าเออสอบผ่านเราทำถูกกี่คะแนนถูกกี่ข้ออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่านะครับเรามันระบบมันจะขึ้นถ้าสมมุติว่าระบบเนี่ยฮะมัน มันขึ้นแล้วนะครับว่ามันสามารถดูได้นะครับก็คือมันจะขึ้นเป็นสถานะผ่านแบบนี้ครับ สีเขียวแบบนี้ ได้รับสิทธิ์ท่านได้รับสิทธิ์ในการดูไฟล์กระดาษคำตอบแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาสีเขียวแบบนี้ตัวนี้ต้องรอวันที่แปดนะรอวันที่แปดพฤศจิกายนก่อนนะครับมันถึงจะขึ้นมาแบบนี้ เนาะนะครับถ้าขึ้นมาสีเขียวแบบนี้ก็คือเราดูได้เนาะนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราขอแล้วเราไม่มีสิทธิ์เนี่ยเนี่ยฮะเอกสารมันไม่ไม่ถูกต้องเอกสารไม่ครบถ้วนอย่างที่อาจารย์บอกอะเมื่อกี้เนี่ย ไฟล์นะครับบัตรประจำตัวประชาชนไฟล์เลขไฟล์บัตรประจำตัวสอบของเราอะนะครับมันจะต้องถูกต้องข้อมูลมันต้องถูกต้องถ้างั้นถ้าสมมุติว่าว่าไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับคือเขาจะไม่ให้ดู เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับเขาไม่อยากให้แบบ มันไปให้คนอื่นมันเป็นข้อมูลส่วนตัวให้คนอื่นมาเห็นมาอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นความลับนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจะให้เจ้าตัวดูเท่านั้นถ้าสมมติว่าเอกสารมันไม่ถูกต้องอันใดอันหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ให้ดูเลยดังนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเราจะต้องดูดีๆว่าข้อมูลมันถูกต้องเนาะนะครับโอเคนะครับ คนไหนที่ไม่ได้สอบนะครับคนไหนที่ไม่ได้สอบมันก็จะไม่พบข้อมูลในการ ในการขอดูคะแนนเนาะไม่สามารถยื่นขอดูคะแนนได้อยู่แล้วคนไหนที่ไม่ได้เข้าสอบนะครับ โอเคเนาะนี่คือการ ยื่นขอดูคะแนนเนาะนะครับอาจารย์ได้รับคำถามมาเยอะมากว่ายื่นขอยังไงเนาะก็ยื่นแบบนี้นะครับแล้วก็ขอแล้วก็จะดูได้วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับส่วนคนไหนที่จะเตรียมตัวนะครับสอบปีหกแปดนะครับน้องๆนะครับ รหัสหกหกเนาะรหัสหกหกนะครับ รหัสหก หกสองถึงหกห้านะครับ หกสองถึงหกห้านะครับมีสิทธิ์สอบเนาะขึ้นปีสามนะครับน้องๆที่อยู่ปีสามนะครับจะสามารถมีสิทธิ์สอบได้นะครับในปีหกแปดนี้นะครับ นะครับแล้วก็นะครับพี่พี่ปอบัณฑิตนะครับพี่พี่ปอบัณฑิตก็ตั้งแต่รหัสหกหก นะครับ รหัสหกหก นะครับเป็นต้นไปนะพี่ปอบัณฑิตนะครับก็คือขึ้นปีสองอ่ะนะครับพี่ปอบัณฑิตนะครับขึ้นปีสองก็มีสิทธิ์ในการที่จะสอบเนาะนะครับ ปีหน้าก็รหัสหกหกหกนะครับหกเจ็ดก็ขึ้นปีสองแล้วสำหรับพี่ปอบัณฑิตนะฮะ หกเจ็ด หกหก หกเจ็ดเนาะก็สามารถที่จะสอบได้แล้วนะครับเนาะก็แนะนำนะครับคนน้องๆคนไหนที่จะเข้า สอบนะครับในปีหกแปดนะครับแนะนำให้ ให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยเนาะนะครับแนะนำคอร์สติวนะครับติวของอาจารย์เนี่ยจะติวรับรองผลนะครับก็คือติวจนสอบผ่านนะครับเทคนิควิเคราะห์นะครับนะฮะเห็นตอนนี้คือรีวิวค่อนข้างเยอะเลยเนาะนะครับน้องๆที่ สอบในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาให้ดูเนาะนะครับตอนนี้ก็ สอบผ่านแล้วนะครับในปีหกแปดในปีหกเจ็ดนะครับครั้งที่สองแล้วก็เตรียมปีหกแปดต่อเลยดังนั้นคนไหนที่อยู่กับอาจารย์นะนะครับถึงจะ สอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะให้ติวอยู่ในกลุ่มตลอดก็คือไม่ได้เสียตังค์เพิ่มเนาะคนไหนที่สนใจนะครับก็ คือจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วก็ติวจนสอบผ่านนะครับตอนนี้นะครับมันจะพิเศษมากๆก็คือ จะแถมฟรีเลยนะครับราคาเดียวแถมฟรีทั้งหนังสือหนึ่งเล่มทั้งคอร์สตะลุยข้อสอบได้ได้คอร์สใหญ่รับรองผลแล้วได้คอร์สเล็กตะลุยข้อสอบอีก เนาะนะครับดังนั้นก็แนะนำนะครับคนไหนที่อยากรู้เทคนิคการทำข้อสอบนะครับของการสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะครับก็แนะนำคอร์สรับรองผลเนาะนะคอร์สนี้นะครับรับรองผลก็คือไม่ให้เราเสียตังค์อีกแล้วนะครับก็คือติวจนสอบผ่านเนาะนะครับก็อยู่กับอาจารย์ก็จะผลักดันให้พวกเราเนี่ยสอบผ่านให้ได้ให้ได้ทุกคนเนาะ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคนไหนที่อยากคุ้มคุ้มคุ้มอ่ะนะครับมาคนไหนที่เสียเงินครั้งเดียวคุ้มเลยเนี่ยก็คืออยู่คอร์สนี้เลย เนาะได้ครบทุกอย่างเลยทั้งหนังสือทั้งคอร์สตะลุยข้อสอบเนาะก็แนะนำนะครับหกแปดนะครับอย่ารอช้านะครับเหลืออีกไม่กี่เดือนนะครับก็ถึงปีใหม่แล้วเดี๋ยวก็ได้สอบแล้วดังนั้นเนี่ยเข้าไปติวก่อนนะครับเข้าไปเตรียมตัวก่อนติวก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะได้ความรู้ก่อนนะครับเราก็จะมีเทคนิคแนวทางในการทำข้อสอบนะครับแน่นอนเนาะนะครับก็ฝากทุกคนนะครับคนไหนที่สนใจเตรียมตัวเนาะนะครับทั้งหนังสือทั้งคอร์สติวนะครับอาจารย์ก็มีให้นะครับเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับนะฮะในคอร์สติวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางหน้าเพจไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
This little bit right here, need a sight I shine in the light I go.